สวัสดีครับ พี่เสือน้อยจากช่อง iaumreview นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของทาง Samsung นะครับ ซึ่งเป็น Galaxy A Series นะฮะ และเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยกล้องเทพเมมเยอะแล้วก็สเปคจัดเต็มนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือ Samsung Galaxy A สิบสอง นั่นเองนะฮะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มต้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์นะครับ เริ่มกันที่ด้านซ้ายของเครื่องเลยนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็หนึ่ง micro SD card นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียวนะครับ และมาที่ตัวเครื่องด้านขวานะฮะก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ตัวปุ่ม power เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นที่สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้สแกนได้เร็วมากนะครับ และมาต่อที่ด้านบนนะครับก็จะมีไมค์ตัดเสียง หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องรูฟัง สามจุดห้า นะครับ ไมค์สนทนานะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C นะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นลำโพงนะครับ มาต่อที่ด้านหลังนะฮะก็จะมีกล้อง สี่ ตัวนะครับ พร้อมแฟลช แอล อี ดี นะครับผมอ่ะและต้องบอกว่าฝาหลังตัวนี้นะครับดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ เพราะว่าจะเป็นแบบว่าผิวด้านนะครับ แล้วก็มีความวาวนิดๆนะ แล้วก็ในตัวของฝาหลังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเหมือน สอง โทนตรงนี้นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นแบบผิวด้านๆนะทำให้จับถนัดมือไม่ลื่นง่ายนะฮะ ส่วนด้านล่างที่มีโลโก้อยู่เนี่ยก็จะเป็นผิวมันเรียบๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยจะทำเป็นแบบดีไซน์เป็นโค้งมนบริเวณขอบๆเนี่ยจะเป็นโค้งๆนะทำให้รับกับมือมากนะครับทำให้ถือถนัดมากขึ้นด้วยนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีกล้องหน้าอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ดีไซน์เป็นแบบ Infinity V Display นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้วนะครับ ส่วนจอจะเป็นแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะให้ความสว่าง Contrast แล้วก็การสัมผัสได้ดีกว่าจอ แอล ซี ดี ทั่วๆไปด้วยนะฮะ ต่อไปเรามาดูกันในเรื่องของกล้องกันนะครับผม เจ้า Samsung Galaxy A สิบสอง ตัวนี้ก็ให้มาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ จะเป็นกล้องหน้า หนึ่ง ตัว แล้วก็กล้องหลัง สี่ ตัวนะครับผม ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็จะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีโหมดที่ถ่าย Live Focus ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ในส่วนของการเซลฟี่นะครับ ต่อมาเป็นกล้องหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็กล้องตัวที่ สอง ก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ จะให้มุมรับภาพที่กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับผม กล้องตัวที่ สาม ก็จะเป็นกล้อง macro นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ สี่ เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะฮะจะเป็นกล้อง Depth Sensor นะฮะ เอาไว้สำหรับถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมก็ได้ทดลองเอาไปถ่ายรูปข้างนอกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างที่ถ่ายจาก Samsung Galaxy A สิบสอง นี้กันเลยนะครับผม ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะฮะ มาต่อในเรื่องของสเปคนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับผมซึ่งผมก็เอามาทดลองเล่นเกมนะครับก็จะเป็น อาร์ โอ วี กับ Call of Duty นะครับผมซึ่งเจ้า Samsung Galaxy A สิบสอง ตัวนี้เนี่ยจะใช้ ซี พี ยู เป็น Helio จี สามสิบห้า นะครับผมก็จะให้ แรมมาที่ สี่ กิกนะฮะแล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับโดยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะฮะตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับผมซึ่งปกติทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนมากที่จะเพิ่มได้สูงสุดก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่มให้อีกเท่าหนึ่งเลยนะครับสามารถเพิ่มได้เป็นหนึ่งเทราไบต์เลยนะฮะก็เหมาะเอาไว้เก็บไฟล์เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆนะก็เก็บกันได้เต็มที่เลยนะฮะส่วนในด้านการเล่นเกมนะฮะเกมนี้ที่เล่นอยู่ก็จะเป็น อาร์ โอ วี นะครับโดยการปรับ setting เป็นแบบ frame rate สูงนะครับ frame rate จะวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับก็ถือว่าเล่นได้ลื่นเลยนะครับผมและส่วนในเกมที่ทดลองก็จะเป็น Call of Duty นะครับก็จะเป็นเกมแนว Shooting นะฮะตัวนี้ก็จะใช้กราฟิกเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ setting ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาจะเซตมาให้เลยนะครับเป็นแบบ low นะแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยก็จะสามารถปรับได้ที่ low medium แล้วก็ high แต่ในการ test เนี่ยผมใช้เป็นแบบ frame rate medium นะครับผมจากที่เล่นนะครับก็รู้สึกว่ามันก็สามารถเล่นได้นะครับอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวที่ ซี พี ยู มันสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเล่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสียงนะครับลำโพงอาจจะไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใส่หูฟังเล่นได้นะครับเพราะว่าเจ้า Samsung Galaxy A สิบสอง เนี่ยจะรองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะฮะแต่ว่าก็คือต้องใส่หูฟังนะครับถึงจะรองรับระบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้มาเต็มๆนะครับถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับก็สามารถใช้กันได้ยาวๆเต็มๆวันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรืออะไรก็ถือว่าใช้ได้ต่อเนื่องนะครับอ่าซึ่งเขาเคลมว่าสามารถใช้ดูซีรีส์ได้ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะฮะแล้วก็จากที่ทดลองเล่นเกมไปนะครับเมื่อกี้ผมเล่นไป สามสิบห้า นาทีนะครับแบตก็ลดไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการชาร์จนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ fast charge สิบห้า วัตต์นะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือ Samsung Galaxy A สิบสอง นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟน A Series อีกหนึ่งรุ่นของทาง Samsung นะครับที่มาพร้อมกับจอใหญ่กล้องสวยแล้วก็แบตโตนะครับผมและนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ Samsung Galaxy Gift นะครับซึ่งเอาไว้ใช้แลกของฟรีของส่วนลดมากมายอะไรพวกนี้นะครับก็แน่นอนแหละเป็น signature ของทาง Samsung เขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงศูนย์บริการนะครับที่มีมากกว่า แปดร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับก็จะทำให้ผู้ใช้อุ่นใจได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้พี่เสือน้อยก็นำมาฝากกันเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับพี่เสือน้อยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย